วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการบล็อกเบอร์โทรศัพท์บน iPhone นะครับ หรือบน iOS อันนี้ก็มาบอกให้คนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาเสนอหน้าคอมเมนต์อะไรนะ ก่อนอื่นเลยก็เข้ามาที่ รูปโทรศัพท์นี่นะฮะเข้ามากดเข้ามานะ แล้วก็ค้นหาเบอร์ที่ต้องการจะบล็อกนะครับ สมมุติเนี่ย ค้นเจอแล้วก็ปัดขึ้นมาด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็นี่แดงๆเห็นไหมปิดกั้น สายผู้โทรนี้ปิดเข้าไป แล้วก็กดมี pop-up ขึ้นมาก็กดยืนยันว่าอีกปิดกั้นรายชื่อ เนี่ยพอมันขึ้นแบบนี้แล้วก็คือเขาโทรมาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราบล็อกแล้ว ถ้าจะเกิดอยากจะยกเลิกบล็อกนะครับ ก็กดที่เดิมนะครับ ยกเลิกปิดกั้น นี่อย่างนี้เขาก็โทรเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นการทั้งบล็อกและปลดบล็อก พร้อมๆกันเลยนะครับในคลิปนี้ สวัสดีครับ